สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด นาทีชีวิตนิกกี้หวังให้ตั๊ก บริบูรณ์สำนึก เป็นอีกหนึ่งคุณพ่อซุปตาสายฮาสำหรับตั๊ก บริบูรณ์หลังจากแต่งงานกับภรรยาชาวมาเลเซียคุณเอลซี่มีทายาทบุตรสาวตัวน้อยน้องบีลีฟที่หลายต่อหลายคนบอกว่าพลังได้พ่อมาเต็มๆแต่ถึงอย่างนั้นชีวิตครอบครัวเขาก็ไม่ได้ตลกขนาดนั้นครั้งหนึ่งเคยเกือบแยกทางกับภรรยาแล้วพร้อมเอาทนายมาแบ่งสมบัติเสียด้วยซ้ำไปนอกจากนี้เอลซี่ยังเคยอุ้มทายาทหนีกลับประเทศตัวเองไปแล้วครั้งหนึ่งโดยตั๊ก บริบูรณ์เล่าว่าหนักสุดคือสะสมมาจากเรื่องไม่เป็นเรื่องปัญหาเล็กๆกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นมาจนมันหนักจะทำอะไรก็ห้ามเราเองก็อาจจะผิดใจร้อนวู่วามครั้งแรกที่เห็นภรรยาคือไม่ยอมเลยพี่ก็อึ้งเอลซี่ก็ไม่ไหวแล้วตอนนั้นถึงขั้นเรียกทนายมาเมียก็กลับไปมาเลเซียตอนนั้นเราจะไปหาใครก็ได้ไปทำอะไรก็ได้แต่กลับมาบ้านไม่มีเอลซี่ไม่มีบีลีฟแล้วมันเหงาไปเที่ยวเต็มที่แต่สุดจริงๆคือครอบครัวเอลซี่และบีลีฟจริงๆซึ่งก่อนหน้านี้เจ้าพ่อสายฮาอีกคนหนึ่งคือนิกกี้ ณฉัตรและโกบอยได้พาไปดูชีวิตตั๊ก บริบูรณ์แถมยังถูกถามถึงคุณชิ้นหมอนวดคนโปรดของตั๊ก บริบูรณ์จนกระทั่งนิกกี้ ณฉัตรถามตั๊กกลัวภรรยาจริงไหมตั๊กปฏิเสธไม่ใช่แต่พอมีน้องบีลีฟแล้วเกมพลิกเคยหึเคยดื้ออยู่ครั้งหนึ่งเอลซี่หอบบีลีฟกลับมาเลเซียเลยแล้วจะอยู่ยังไงแรกๆอยู่ได้หลังๆไม่ใช่แล้วแล้วยังจะมาถามเรื่องหมอนวดอีกตั๊กเล่าไปหัวเราะไปพร้อมทั้งบอกนิกกี้ว่าของผมกินแล้วก็จบของคุณไม่จบไปเลี้ยงดูแลเขาด้วยก่อนจะไปถึงร้านที่บอกเป็นร้านประจำตั๊กย่านศรีนครินทร์ตั๊กเล่าว่าวันนั้นเที่ยงคืนดื่มมาหนักเลยลุยเดี่ยวไปห้อง วี ไอ พี เลยน้องหกคนก่อนด้านตั๊กจะโวยวายถามแต่เรื่องหมอนวดตลอดไม่เคยถามเลยผมเลี้ยงบีลีฟอะไรยังไงหลังจากนั้นนิกกี้ ณฉัตรและโกบอยแก้เผ็ดตั๊ก บริบูรณ์ปล่อยให้อยู่หน้าร้านนวดเคว้งคว้างอยู่คนเดียวท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก ไทยนิวส์รูม ดอท อินโฟ ขอบคุณครับ